กัมพูชารับความจริงไม่ได้ องค์กรระหว่างประเทศกล่าวหากัมพูชาเป็นแหล่งกบดานของสแกมเมอร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ชาวกัมพูชาพร้อมใจบอกประเทศของเราเน่าไปหมดแล้ว ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเนื่องจากองค์กรระหว่างประเทศนะครับที่มีชื่อว่า OCCRP นะครับซึ่งองค์กรนี้เนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับแล้วก็เป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนระดับนานาชาตินะฮะหรือว่าชื่อเต็มของเขาก็คือ Organized Crime and Corruption Reporting Project นะฮะก็คือองค์กรที่คอยตรวจสอบการคอร์รัปชันการโกงการทุจริตต่างๆทั่วทั้งโลกใบนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับองค์กรนี้ไม่ใช่หน่วยงานรัฐไม่ใช่องค์กรข่าวระดับประเทศของประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เป็นสื่ออิสระนะครับที่คอยจับตาองค์กรที่ทุจริตไม่ว่าจะเป็นในยุโรปในภูมิภาค ASEAN พูดง่ายๆก็คือทั้งโลกนั่นแหละนะครับแต่องค์กรเหล่านี้เนี่ยเป็นมูลนิธินะฮะประมาณนั้นนะครับก็ได้รับเงินจากยุโรปบ้างเงินจากการเปิดรับบริจาคบ้างนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่องค์กรนี้ทำเนี่ยก็คือการออกไปตรวจจับการคอร์รัปชันการทำการทุจริตการฉ้อโกงต่างๆทั่วทั้งโลกไม่ว่าจะเป็นองค์กรมาเฟียข้ามชาตินะครับองค์กรที่คอยสนับสนุนมหาอำนาจที่เป็นเผด็จการต่างๆนั่นเองหรือเราเรียกย่อๆว่า OCCRP นะครับได้ออกมาพูดถึงกัมพูชาครับโดยเขาบอกว่ากัมพูชานั้นไม่เคยสนใจเรื่องของการก่ออาชญากรรมไซเบอร์มาก่อนเลยเพราะเขาปล่อยประเทศของพวกเขานั้นให้กลายเป็นศูนย์กลางให้กลายเป็นแหล่งที่กระทำการทุจริตนะฮะโดยทาง OCCRP นะครับได้กล่าวหากัมพูชานะครับว่าเป็นประเทศที่บริหารงานโดยพรรคเดียวมายาวนานหลายทศวรรษครับและกัมพูชานั้นก็เลยกลายเป็นแหล่งที่ทำให้สแกมเมอร์นั้นสามารถมาหลบซ่อนอยู่ได้ง่ายๆอาชญากรทางไซเบอร์ต่างๆเลือกกัมพูชาเป็นที่ตั้งเป็นแห่งแรกเพราะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชาสำนักงานการตรวจสอบการทุจริตของ OCCRP นะครับได้รายงานเอาไว้เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาครับแต่อย่างไรซะรัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ในกัมพูชาหรือปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยกัมพูชาทำเองได้และทำได้อย่างรวดเร็วด้วยแต่สำนักข่าวต่างประเทศก็ยังไม่เชื่อนะครับเพราะการปฏิบัติการของกัมพูชานั้นมันช่างดูเป็นอะไรที่แก้ผ้าเอาหน้ารอดทำรูปหน้าปะจมูกไปเท่านั้นเองกัมพูชานะครับได้เพิ่มความเข้มข้นในการปราบสแกมเมอร์นะครับโดยเฉพาะฐานของอาชญากรรมไซเบอร์ต่างๆแม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะพยายามปราบอย่างเข้มงวดเพิ่มขึ้นแล้วก็ตามแต่อย่างไรครับองค์กรอย่าง OCCRP นั้นก็ยังคงรายงานข่าวเอาไว้นะครับว่าการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาที่ผ่านมานั้นมันไม่ใช่การปราบปรามที่เข้มงวดแต่อย่างใด รัฐบาลกัมพูชาสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่แน่นอนว่าอาชญากรรมไซเบอร์ในกัมพูชานั้นมันเจาะลึกลงไปในรากเหง้าของชาวกัมพูชาแล้วเรียบร้อยโดยจากการตรวจสอบพบว่ามีปัจจัยหลักๆที่ทำให้กัมพูชากลายเป็นแหล่งหลบซ่อนของสแกมเมอร์นั้นอยู่2ประการก็คือประการแรกกัมพูชานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของพรรคการเมืองเดียวมายาวนานหลายทศวรรษซึ่งปูทางไปสู่การทุจริตการเล่นพรรคเล่นพวกการรวบรวมอำนาจของชนชั้นนำและผู้มีอิทธิพลในขณะที่สถาบันหลายๆแห่งกำลังเสื่อมถอยลงประการที่2ก็คือกัมพูชาระบุกฎหมายที่เอื้อต่อการก่ออาชญากรรมไซเบอร์ได้โดยง่ายกัมพูชามีกฎหมายให้สัญชาตินะครับคุณผู้ชมครับก็คือใครมาลงทุนในกัมพูชาเนี่ยก็จะได้รับสัญชาติไปโดยมีการปรับกฎหมายใหม่เมื่อเร็วๆนี้โดยมีการประกาศพิจารณาเรื่องของสัญชาติง่ายๆอย่างชัดเจนก็คือใครให้ตังมาก็จะมีเกณฑ์นะครับว่าเงินเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ถ้ามีเงินน้อยก็ต้องไปสอบภาษาถ้ามีเงินมากก็ไม่ต้องสอบภาษามาลงทุนในกัมพูชาก็จะได้รับสัญชาติไปง่ายๆนั่นเองนะฮะโชว์ความถังแตกของตัวเองออกมานะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่ล้อไปกับกฎหมายถอนสัญชาติที่ฮุนเซนได้ออกมาก่อนหน้านี้นั่นเองโดยทาง OCCRP นะครับได้ชี้ให้เห็นว่ากฎหมายสัญชาติของกัมพูชาที่ออกมาใหม่นั้นเป็นการกระทำการที่ค่อนข้างจะผิดวิธีผิดหลักการในการให้สัญชาติกับบุคคลอื่นอย่างชัดเจนโดยกัมพูชานั้นได้ให้สัญชาติกับคนจำนวนมากและก็มีการจับกุมคนเหล่านี้จำนวนมากเช่นกันนอกจากนั้นนะครับ OCCRP ยังระบุว่ากฎหมายสัญชาติของกัมพูชาได้มอบสัญชาติให้กับคนกระทำผิดหรือใครที่ต้องการปลอมแปลงหลักฐานทางกฎหมายของตัวเองพูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนพาสปอร์ตแล้วก็ไปกระทำการฉ้อโกงได้นั่นเองโดยคนเหล่านี้นะก็จะอยู่ในขบวนการของการเปิดคาสิโนธนาคารแต่ที่น่าสังเกตก็คือตามพระราชกฤษฎีกาที่เกี่ยวข้องกับการใช้กฎหมายสัญชาติให้สัญชาติกับบุคคลนอกประเทศของกัมพูชานั้นมีการบังคับให้บริจาคเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 12,000 ล้านเรียวหรือประมาณ 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็สามารถยื่นขอสัญชาติกัมพูชาได้แล้วและชาวต่างชาติที่สามารถลงทุนในกัมพูชาโดยธุรกิจของตัวเองก็สามารถลงทุนเพียง 4,000 ล้านเรียวหรือประมาณ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็สามารถยื่นขอสัญชาติกัมพูชาได้เช่นกันนี่ก็เป็นข้อสังเกตนะครับของทาง OCCRP โดยนายเพนโบนาครับโฆษกของรัฐบาลกัมพูชาก็ได้ออกมาปฏิเสธรายงานของ OCCRP นะครับแล้วก็กล่าวว่ากัมพูชาตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมไซเบอร์นะโดยนายเพนโบนานะครับได้แถลงเอาไว้เมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะครับโดยบอกว่ากัมพูชาเนี่ยพยายามปราบปรามสแกมเมอร์การฉ้อโกงออนไลน์อย่างต่อเนื่องแต่เราเนี่ยโดนจับหยุมหัวไปอยู่เป็นพวกเดียวกับพวกสแกมเมอร์เฉยเลยทั้งที่รัฐบาลของกัมพูชาน่ะพยายามปราบปรามสแกมเมอร์การฉ้อโกงออนไลน์มาโดยตลอดเลย เป็นที่น่าสังเกตว่านะครับกัมพูชาเนี่ยได้ดำเนินการปราบปรามการฉ้อโกงออนไลน์มาแล้วมากมายครับเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะฮะก็จับชาวต่างชาติไปแล้วกว่า 1,800 คนนะครับแล้วก็มี 21 สัญชาติด้วยกัน ยาวมาจนถึงวันที่ 23 มกราคมนะครับก็จะเป็นข้อมูลที่ทางกัมพูชาเนี่ยได้ร่วมกับหน่วยงานการตรวจคนเข้าเมืองของกัมพูชาและศาลของกัมพูชานะครับว่ามีการดำเนินคดีไปแล้ว 37 คดี และมีการตัดสินลงโทษคนในระดับหัวหน้าแก๊งไปแล้วกว่า 172 คนนะฮะแต่ว่าหัวหน้าแก๊งที่แท้จริงนั้นยังคงนอนอยู่ในหลุมหลบภัยนะครับแม้สื่อต่างชาติหรือว่าองค์กรนานาชาตินะครับจะออกมาชี้หน้าว่ากัมพูชานี่แหละตัวดีเลยไอ้ตัวสแกมเมอร์เนี่ยมันเริ่มต้นจากรัฐบาลของกัมพูชาแต่โฆษกของรัฐบาลก็ยังออกมาปฏิเสธแบบหน้าด้านๆแถๆและไอ้นโยบายที่ออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ต้องการดึงอาชญากรทั้งโลกเข้าไปอยู่ในประเทศของตัวเองนะครับเพราะมันใช้เงินน้อยนิดแลกกับสัญชาติครับแล้วก็เป็นไปได้นะฮะที่กัมพูชานั้นอาจจะวางแผนล่อเหยื่อล่อปลาเข้ามาอยู่ในประเทศของตัวเองเหมือนเฉินจือนะครับสุดท้ายพอมีปัญหาก็ส่งเฉินจือให้กับทางการจีนเฉยๆเลยนะครับโดยทรัพย์สินของเฉินจือจำนวนมากก็จะไหลเข้ากระเป๋าของตระกูลหุ่นนั่นเองนะฮะแม่สุดยอดเลยนะครับเป็นโครงการที่เอาเงินเข้ากระเป๋าของตัวเองแบบฟอกผ่านรัฐบาลของตัวเองอีกทอดหนึ่งนะฮะมันง่ายดายเสียจริงๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาคอมเมนต์เอาไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับคุณผู้ชมครับโดยบอกว่าไอ้พวกฝรั่งพวกนี้มันจะมาโยนความผิดใส่กัมพูชาของเราอีกแล้วมันกล่าวหาเราด้วยเรื่องใหม่ๆด้วยประเด็นที่รุนแรงมันคงอยากให้อเมริกาจับตัวเราเหมือนกับเวเนซุเอลาใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมันหายหน้าไปนะมันบอกว่ามันทำงานประชาธิปไตยนั่นโน่นนี่แล้วก็โยนความผิดใส่เราแล้วก็ชี้หน้าว่าเราเป็นเผด็จการเป็นคอมมิวนิสต์หน่อยๆเสรีภาพประเทศเรามีน้อยอิสระมีน้อยฝรั่งไม่สนใจประเทศเราหรอกเป็นไงเล่าตอนนี้ใครๆก็อยากได้สัญชาติของเราพูดง่ายๆนะไทยเนี่ยก็มองเราคล้ายๆกันกับที่ฝรั่งพวกนี้มองนั่นแหละพวกมันก็เลยโจมตีเราแต่พวกมันไม่เคยประณามไทยเลยหันกลับมาชี้หน้าใส่กัมพูชาแล้วก็บอกว่าไอ้พวกสแกมเมอร์มันเดินเต็มประเทศของเราไปหมดพวกมันบอกว่าคนเหล่านี้ฉ้อโกงทางโทรศัพท์สิ่งที่ส่งผลต่อกัมพูชามันคืออิทธิพลของพวกนี้ต่างหากคุณลองเปลี่ยนไปมองในมุมอื่นสิประเทศของเราเนี่ยกำลังเจริญขึ้นมีทั้งบ้านหลังใหญ่ลดราคาแพงนาฬิกาแหวนทองเพชรและเงินดอลลาร์เต็มไปหมดคนพวกนี้ก็เลยคิดร้ายกับพวกเราเดินหน้ามาชี้หน้าด่าว่าเราเป็นโจรนี่มันเป็นการแสดงออกถึงความไม่เป็นมิตรกับเรา มองว่ากัมพูชาเป็นเหมือนคนพิการที่ต้องดิ้นรนเราต้องพยายามทำงานเพื่อตัวเองเราต้องตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานกว่าเราจะเจริญเติบโตมาได้ขนาดนี้หวังว่าผู้นำประเทศของเราจะให้ความสนใจต่อประชาชนมากขึ้นประเทศของเราเจริญก้าวหน้าได้ในทุกสาขาอาชีพเข้มแข็งได้ในทุกด้านประชาชนของเราฉลาดมีความสามารถผู้นำประเทศไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนไม่ว่าจะเป็นพรรคที่ถ่ายทอดอำนาจให้ลูกตัวเองหรือเปล่ามันก็สามารถพัฒนาประเทศได้ทั้งนั้นแหละนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้มันไม่เกี่ยวกับอะไรที่เป็นสถิติที่ OCCRP เอามานำเสนอหรอกหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าดูเหมือนว่าคุณจะจับทุกอย่างแล้วก็เอามาชนกันเละไปหมดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพูดง่ายๆก็คือเขากล่าวหาว่าพวกเราเป็นโจรบ้านของเราคือถ้ำของโจรหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่า15 ปีแล้วที่โลกได้รู้จักกัมพูชาและตอนนี้ก็รู้จักเขมรของเราชัดขึ้นฉันไม่กล้าจะพูดหรอกนะเพื่อนว่ามันเป็นเรื่องอะไรแต่ฉันเชื่อว่านายน่าจะเข้าใจคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากำจัดพวกมันออกไปให้หมดคนพวกนี้เนี่ยสรุปมันบอกว่าเราผิดหรอเราเป็นแค่ประเทศที่ถูกพวกอาชญากรรมมาอาศัยอยู่นะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการทำงานทุจริตมันเกิดเริ่มต้นมาจากรัฐบาลนั่นแหละถ้ารัฐบาลไม่ปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาประเทศของเราก็จะไม่เป็นไร คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชื่อเสียงของเราในนานาชาติเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเราจะต้องดูแลชื่อเสียงของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจะเป็นยังไงถ้าประเทศของเราไล่จับเริ่มกันมาตั้งแต่ตำรวจเลยกำจัดตั้งแต่ตำรวจก่อนแล้วประเทศของเราจะดีขึ้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราต้องแก้ไขโดยทันทีนะอยากให้ประเทศของเราพัฒนาอย่างแท้จริงเนี่ยเราต้องเคารพความเท่าเทียมระหว่างกันด้วยแล้วก็ต้องยอมให้ประเทศอื่นเข้ามาตรวจสอบด้วยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจังหวัดทุกจังหวัดในเขมรปัจจุบันนี้ชื่อเสียงแย่ไปหมดเพราะทุกที่ก็มีสแกมเมอร์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนประเทศของเราในทางที่ดีขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเวรกรรมทั้งหมดก็ต้องชดใช้แต่เราต้องพัฒนาชื่อเสียงของเราให้ดีขึ้นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามีแค่นี้เหรอเธอองค์กรระหว่างประเทศแต่กล่าวหาเราได้แค่นี้เหรอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าง่ายเนาะที่เขาตั้งใจจะโยนความขัดแย้งใส่เราแต่มันง่ายกว่านั้นเพราะรัฐบาลของเราก็เอาแต่ปฏิเสธแต่ไม่เคยทำอะไรให้มันดีขึ้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพูดหยาบใส่เรายังพอรับได้แต่การที่พูดเหมือนเราว่าเราเป็นเหมือนวัวเหมือนควายให้รัฐบาลจูงไปจูงมาเนี่ยฉันรับไม่ได้จริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านายเพนโบนาโฆษกรัฐบาลกัมพูชาถ้าอยากให้ประเทศของเราแข็งแกร่งขึ้นนายต้องกล้าพูดความจริงนะ คืออย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังไปนะครับว่าเพนโบนาเนี่ยเขาเคยเป็นนักข่าวที่เคยเขียนข่าวด่าฮุนเซนมาก่อนนะฮะชาวกัมพูชาก็ยังพอมีความหวังในตัวเพนโบนานะครับแต่ว่าถ้าเป็นณปัจจุบันนี้คงจะยากแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ามันยังมีอีกมีเต็มประเทศไปหมดยังจับไม่หมดเลยยังกล้าออกมาพูดว่าตัวเองบริสุทธิ์อีกเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถูกกล่าวหาตลอดถูกกล่าวหาว่าเราเป็นคนไม่ดีตลอดฉันไม่เข้าใจว่าเมื่อไรประเทศของเราจะทำได้ดีกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้เพนโบนาคุณเคยเป็นนักข่าวที่ดีมากๆแต่ตอนนี้คุณรับใช้พรรคของตระกูลฮุนคุณกลายเป็นกบที่อยู่ในกะลาและไม่ยอมรับความจริงไปซะแล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมประเทศของเราถึงมีปัญหาทุกอย่างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เหมือนกันฉันไม่ยอมรับข้อความของต่างชาติหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าผู้ราคาถูกเอ้ยหยุดกล่าวหากัมพูชาของเราสักที หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแต่เรื่องนี้ตอนนี้มันดังมากเลยนะพี่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชื่อเสียงของประเทศของเราเน่าเหม็นไปหมดแล้วหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแต่เราสามารถปรับทัศนคติของชาวต่างชาติที่มองเราได้นะเราจะต้องให้ข้อมูลกับพวกเขาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดังอีกแล้วประเทศกูดังแต่ในเรื่องที่ไม่ดีนั่นแหละเมื่อไรจะจับคนพวกนี้ติดคุกให้หมดเนาะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราไม่สามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ให้หายไปจากประเทศของเราได้อย่างสิ้นเชิงแต่ถ้าเราร่วมมือกันมันก็คงไม่ยากเกินไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ายอมรับบ้างเถอะท่านประเทศเราจะได้ดีขึ้นอันนี้เขากล่าวไปถึงในเพนโบนานะครับคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใครกล้ามันกล่าวหาประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถ้าเราไม่เปิดเผยแล้วคนอื่นจะรู้เรื่องได้ไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเจ้าหน้าที่เลวๆราคาถูกต่างหากเล่าที่มันนำความทุกข์ยากมาสู่ประชาชนชาวกัมพูชาและก็พวกผีจีนต่างๆที่มันแอบมาเอาสัญชาติของเราอีกได้โปรดอย่าโทษรัฐบาลของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของฉันนะฉันมองว่ารายงานนี้มันไม่ถูกต้องถ้าคุณจะรายงานจริงๆคุณควรจะไปรายงานเรื่องเสียมที่บุกใส่กัมพูชาพวกเขาใช้ข้ออ้างในการเอาชนะสแกมเมอร์เข้ามาเพราะฉะนั้นกัมพูชาไม่ผิดคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันหวังว่ากัมพูชาจะดีขึ้นในเร็ววันนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชามีสิทธิ์ที่จะใช้อำนาจในการจัดการสแกมเมอร์ในประเทศของตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยประเทศอื่นและเราไม่ต้องห่วงประเทศของเรามีภาระหนักที่จะต้องจัดการในเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าอเมริกาจะช่วยปราบให้เอาไหม <laughs> ประเทศขี้โกงแบบนี้ อันนี้เป็นชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าไม่มีการพูดถึงแรงงาน มันช่างน่าละอายจริงๆ มันคือความเจ็บปวดของชาวกัมพูชา คนยากจนที่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ ประเทศที่ไม่รู้จะพัฒนาได้แค่ไหน นานมากี่ปีแล้วที่เราเป็นชาติขึ้นมา แต่ก็ยังไม่พัฒนาไปถึงไหนเลย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าไม่เลิกก็คงไม่จบ ประเทศของเราควรจะกำจัดคนพวกนี้ออกไปให้หมด คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ต้องไปเถียงกับเขาหรอกท่าน เราทำให้มันดีก็พอทำให้ประเทศของเรามันขาวสะอาด ไม่ต้องไปเถียงเขาเข้าใจไหม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันถามจริงๆเถอะพวกคุณทุกคนน่ะรู้สึกอายกันบ้างไหมที่ต่างชาติเขาชี้หน้าว่าเราขนาดนี้แต่รัฐบาลของเราก็เอาแต่ปฏิเสธคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่สามารถรับสิ่งนี้ได้นานาชาติกล่าวหาเรามากเกินไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าปล่อยให้อเมริกาเข้าไปจัดการเถอะถ้าไม่อย่างนั้นประเทศอื่นก็จะเข้ามาจัดการคือตอนนี้ทั้งเกาหลีใต้ทั้งจีนนะฮะเข้าไปจัดการในกัมพูชาหมดแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ยอมให้ไทยเราเข้าเท่านั้นเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าถ้าพวกเขาอยากจะก้มหน้ารับกับสิ่งที่ผิดเขาคงทำมันไปแล้วไม่ใช่ออกมาแถแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าในความรับผิดชอบทั้งหมดทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะมันคือชาติของเรา มันคือประเทศของเรา เราจะต้องยอมรับเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ้พอพูดความจริงออกมาทีไรก็รับไม่ได้ทุกทีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันจบแล้วประเทศของฉันใครๆก็ชี้หน้าว่าเราเราจะหวังอะไรได้อีกความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าทั้งหมดมันคือการแสดงมันเป็นเพียงการแสดงของคนในตระกูลเดียวเท่านั้นชาวกัมพูชาไม่เกี่ยวคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากูไม่เคยถูกใครกล่าวหาว่าผิดขนาดนี้มาก่อนศักดิ์ศรีของคนกัมพูชามันกลายเป็นอะไรที่ทั่วโลกมองข้ามไปหมดแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารับรู้แล้วก็แก้ไขความผิดพลาดบ้างประเทศของเราจะได้เดินไปข้างหน้าไม่ใช่ออกมาปฏิเสธลอยๆแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมต่างชาติต้องกล่าวหากัมพูชาด้วยทำไมชื่อเสียงแย่ๆของเรามันถึงโด่งดังขึ้นมาเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการพนันออนไลน์คืออะไรเกมสล็อตต่างๆพวกนี้มันไม่ใช่เกมออนไลน์เหรอการพนันออนไลน์ทำไมถึงกลายเป็นการฉ้อโกงออนไลน์ได้ฉันไม่เข้าใจ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเขาว่าเขมรของเรามานานแล้วล่ะแต่ว่ากัมพูชาของเราก็ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่มีสแกมเมอร์มีแต่เกมออนไลน์มีแต่การพนันออนไลน์แต่ไม่มีสแกมเมอร์สุดท้ายต่างชาติก็บุกใส่เขมรของเรา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอยากให้ชาวต่างชาติเชื่อใจในรัฐบาลของเราเรามีกฎหมายนะเราเป็นประเทศมาตั้งแต่ปี 1991 ซึ่งมีรัฐธรรมนูญที่เขียนมาตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ซึ่งเป็นรัฐบาลของเราที่ได้รับการรับรองจากนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆประเทศ เขาก็ชื่นชมสิ่งที่กัมพูชาทำมาตลอด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั่วโลกจะไม่ยอมรับเราซะแล้ว นานาชาติกล่าวหาว่าเราเป็นพวกสแกมเมอร์ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่า ฉันอยากรู้ว่าไอ้ OCCRT เนี่ยมันตั้งศูนย์อยู่ในประเทศไทยใช่ไหม แล้วมันก็กล่าวหาเราใช่ไหม คือจริงๆมันคือ OCCRP นะฮะ แต่ว่ากัมพูชาเขาเขียนว่า OCCRT นะครับ ก็ถ้าหาทางออกไม่ได้ถูกใครกล่าวหาก็จะโยนความผิดใส่เสียมโดยทันทีนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมไม่ไปจับไอ้พวกเสียมโน่น จะมากล่าวหากัมพูชาของเราด้วยคำพูดแย่ๆแบบนี้ทำไม เขาไม่เคยเข้ามาในเขมรด้วยซ้ำแต่เขาบอกว่าเราเป็นแหล่งอาชญากรรมออนไลน์ทำไมถึงไม่มองว่ากัมพูชาของเราเป็นคนบริสุทธิ์ หลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับ โดยบอกว่าโธ่คุณเอ้ย ประเทศของเราน่ะถูกฟ้องโดยเสียมไปที่ UN แล้ว เขาส่งข้อมูล หลักฐานการสแกมเมอร์การฉ้อโกงออนไลน์ของเรา บอกว่าเราน่ะเป็นโจรออนไลน์รู้ไหม แล้วก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับคนเมื่อสักครู่นะครับ โดยบอกว่าไอ้พวกสุนัขรับใช้พวกเสียมเนี่ยฮะพอมีคนเอาข่าวจริงๆมาเล่าให้ฟัง ชาวกัมพูชาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ยากครับคุณผู้ชมครับที่กัมพูชาจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทที่ฮุนเซนได้วางกรอบเอาไว้นะฮะเพราะชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่ในกะลา และคิดว่าการที่ฮุนเซนปกครองประเทศเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แล้วก็เชื่อว่าทุกๆอย่างที่ต่างชาติรุมเร้าเข้าไปใส่ตัวเองเนี่ยมันมาจากเสียมทั้งหมดนะฮะคือไทยของเราเนี่ยก็จัดการเฉพาะในส่วนของตัวเองนะครับณปัจจุบันนี้ยังมีบริษัทอินเทอร์เน็ตบางประเทศที่ยอมปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปให้กัมพูชา มีตู้คอนเทนเนอร์มีตู้ rack ขนาดใหญ่หวังผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่ห่วงผลประโยชน์ของคนในชาติ ยังมีบริษัทอินเทอร์เน็ตของไทยที่ขายชาติให้กับกัมพูชาอยู่ เราจะต้องมาตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับว่าบริษัทที่ยอมขายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับกัมพูชานั้นคือบริษัทอะไร และทำไมเขาถึงยอมทำแบบนี้ เหตุผลของเขาเขาจะพูดว่าอย่างไร เขาจะออกมาชี้แจงตอบคนไทยของเราว่าอย่างไรนะครับ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ การแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับ หากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไป แปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไป ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ